สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ 2 เดือน 6 เดือนมิถุนา 2568 นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ มาเปิดแบ่งปันพี่ๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็น เหรียญพันพันล้านนะครับ อายุวัฒนมงคล 79 ปีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ องค์นี้ก็คือเหรียญพันพันล้านนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะความสวยงามนะครับจมูกนะครับ นี่นะฮะจมูกโด่งๆ 100%นะครับนี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะตัวหนังสือตัวอักขระชัดเจนนะครับเลขโค้ด 2207 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ช่วงแรงๆนะครับ ต้องมี 4 ถึง 5,000 นะครับ ตอนนี้นะครับเหรียญนี้นะครับมีแค่เหรียญเดียวนะครับ เปิดไว้ที่ 2,500 นะครับ 2,500 รวมส่งนะครับ นี่นะฮะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ เหรียญพันพันล้านนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อผมตามนี้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามานะครับ ขอดูรูปพระรูปภาพเพิ่มเติม ได้นะครับ ก่อนตัดสินใจในการเช่าหานะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ บวกเพิ่ม 100 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทนะครับเหรียญองค์ต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับ พระปิดตาปลดหนี้ องค์นี้นะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะครับนี่นะฮะเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ องค์นี้เป็นแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะฮะแช่น้ำมนต์มีเพียง 800 องค์เท่านั้นนะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ มาพร้อม ซองถุงซิปแบบนี้นะครับซองถุงซิปเดิมแบบนี้จากวัดเลยนะฮะ พี่ๆท่านใดที่สนใจองค์นี้นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ เปิดแบ่งปันที่ 2,100 นะครับ 2,100 นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับก็คือล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตสร้างบารมีนะครับล็อกเก็ตสร้างบารมี นี่นะฮะมีกล่องแบบนี้นะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับเจ้าของเดิมน่าจะเอา โฟมข้างในออกนะครับเหลือแต่แบบนี้นะครับ นะฮะ องค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันที่ 1,800 นะครับ 1,800 นะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลานะครับรุ่นสร้างบารมีสัก ฉากฟ้านะครับจัดสร้างเพียง 1,999 องค์เท่านั้นนะครับ นี่นะฮะมีตะกรุดทองแดงนะครับ องค์นี้นะครับเลข run number นะครับ นี่นะครับเลข run number 169นะครับเลข run number 169นะครับดูเม็ดมวลสารนะครับ นะฮะ 1,800 บาทรวมส่งนะครับนี่นะฮะ ต่อไปนะครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับพระผงดวงเศรษฐีนะครับรุ่นแรกนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับองค์นี้นะครับเป็นบล็อกยางนะครับเป็นบล็อกยางนะครับ บล็อกยางยันขาดไหลจิกนะครับ นี่นะครับ บล็อกยางยันขาดไหลจิก นี่ฮะดูความสวยงามความคมชัดขององค์พระก่อนนะครับ รับประกันแท้นะครับรับประกันแท้นะครับนี่ องค์นี้เปิดไว้ที่ 1,000 นะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 1,000 นะครับตรงตาหลวงปู่นะครับตรงตาหลวงปู่นะครับเป็นเม็ดมวลสารนะครับเป็นเม็ดมวลสารนะครับ นี่นะครับเปิดไว้ 1,000 นะครับเปิดไว้ที่ 1,000 นะครับ มีกล่องเดิมครบนะครับ องค์นี้นะครับเป็นไหว้ครูนะครับเหรียญไหว้ครู67รุ่นหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับนี่นะฮะ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับ ดูฮะ เหรียญสวยงามนะครับชัดเจนนะครับไม่มีตำหนินะครับ นะฮะ เลข850นะครับ850นะครับ นี่นะครับ โค้ดชัดเจนนะครับโค้ดชัดเจน ตรงนี้เปิดแบ่งปันที่ 2,500 นะครับเปิดแบ่งปันที่ 2,500 นะครับ เนื้อนวะนะครับหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับ ต่อไปนะครับ ขุนแผนนะครับขุนแผน มหาเสน่ห์รุ่นรวยโกดล้านนะครับรุ่นรวยโกดล้านนะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นตะกรุด เงินนะครับตะกรุดเงินนะครับ นี่นะฮะตะกรุดเงินนะครับ เลข796นะครับเลข796นะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนยอดขุนพลนะครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับรุ่นรวยโกดล้านนะครับขุนแผนยอดขุนพลนะฮะ องค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันที่ 1,000 บาทนะครับตะกรุดเงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอีกองค์นะครับองค์นี้ก็เป็น ขุนแผนมหาเสน่ห์รุ่นรวยโกดล้านนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับกาฬสินธุ์นะครับ 2567 นะครับนี่องค์นี้นะครับเป็นหน้ากากนวะนะครับ หน้ากากนวะองค์นี้ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นหน้ากากนวะนะครับสวยนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับหน้ากากนวะนะครับ นี่นะฮะ เลขโค้ดนะครับ2488นะครับ2488นะครับมวลสารนะครับเป็นมวลสารเก่านะครับจาก เป็นมวลสารเก่า จากพระขุนแผนนะครับที่หลวงปู่ศิลาได้เก็บไว้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เปิดแบ่งปันที่ 1,200 นะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญเศรษฐี 77 นะครับ เหรียญเศรษฐี 77 หลวงปู่มหาศิลานะครับ ด้านหน้านะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นพระศิวลีนะฮะ นี่นะฮะ องค์นี้ตอกแจกทานนะครับ ตอกแจกทานตรงถุงเงินถุงทองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 1,000 นะครับ 1,000 นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ เช่าวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลากับผมนะครับ สนใจรุ่นไหนนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะฮะ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ ติดต่อ 097 165 1189 นะครับ หรือจะแอดไลน์ 097 165 1189 นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ขอดูรูปพระรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้นะครับ ผมต้องกราบลาพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ